Sirivan Saelee นะคะ ชื่อเล่นว่าหมวยค่ะ หมวยทำธุรกิจเกี่ยวกับรับทำบัญชีค่ะ เป็นบริษัทรับทำบัญชี ตำแหน่งก็คือกรรมการผู้จัดการนะคะ ทำธุรกิจนี้มาประมาณ 20 ปีค่ะ คือหมวยเชื่อว่าวันนี้ค่ะ การทำบัญชีหรือการให้ความรู้กับนักธุรกิจอะค่ะ ให้เขาเห็นความสำคัญของธุรกิจของเขา และให้เขารู้วิธีการวางแผนแบบถูกต้องนะคะ มันจะทำให้เขาอะค่ะ สามารถนำข้อมูลในธุรกิจของเขาไปใช้เพื่อพัฒนาธุรกิจของเขาได้ ตั้งแต่เด็กอะหมวยมีความรู้สึกว่าหมวยอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ หมวยเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่อยู่ใน control ของใครได้ หมวยเลยมีความฝันค่ะวันหนึ่งฉันจะเป็นเจ้าของธุรกิจ ฉะนั้นหมวยก็มองหาว่าหมวยจะทำอะไรดี สิ่งที่หมวยรู้สึกสัมผัสได้ตอนที่อยู่ต่างจังหวัดก็คืออยากทำบัญชีนะคะ เพราะรู้สึกว่าคนทำบัญชีเก่ง แล้วหมวยก็คือเรียนจบปริญญาตรีทางด้านบัญชีมา พอเรียนจบมาค่ะหมวยก็เข้าฝึกในสำนักงานบัญชีอยู่ช่วงนึง หมวยฝึกประมาณ 2-3 ปี หมวยก็ออกมาเปิดเอง จนถึงปัจจุบันค่ะ ความรู้สึกของหมวยคือหมวยมองว่าหมวยมาถูกทางค่ะ เพราะธุรกิจของหมวยเนี่ยสิ่งที่หมวยเห็นอย่างแรกเลย มันเป็นเหมือนการให้ความรู้ คนแรกๆที่เราจะให้ความรู้ได้ก็คือตัวเราเองก่อน เพื่อให้เรามีความรู้มากเพียงพอที่จะมาทำงาน เพราะการทำงานตรงนี้ต้องใช้ข้อมูลค่อนข้างเยอะ และคนถัดไปที่เราต้องให้ข้อมูลก็คือพนักงานและทีมงาน และคนถัดไปก็คือลูกค้าที่เขาจะต้องมีความรู้ตรงนี้ค่ะ ฉะนั้นหมวยมีความรู้สึกว่าหมวยภาคภูมิใจ เพราะว่าวันนี้เป็นส่วนหนึ่งค่ะ ที่ทำให้ธุรกิจในประเทศไทยที่หมวยได้ดูแลให้เขาค่ะได้เรียนรู้วิธีการที่ถูกต้องในการทำงาน ก็คือลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ เวลาที่จะมาใช้บริการหมวยอะค่ะ ครั้งแรกเราจะมีเรื่องของการเสนอราคา ซึ่งต้องบอกค่ะตั้งแต่ทีมที่เป็นเสนอราคาของหมวยเนี่ยลูกค้าจะประทับใจตั้งแต่เริ่มต้น เพราะเราจะมีการติดตามนะคะ หลังจากเสนอราคาไปเราจะมีการให้ความรู้ลูกค้าไปพลางๆก่อน และทำให้ลูกค้าว่ารู้สึกว่าวันนี้ ถ้าทำงานกับเรา เขาไม่ได้ทำงานคนเดียวแน่นอน เขาจะมีที่ปรึกษาที่เป็นมืออาชีพที่คอยช่วยเหลือเขาค่ะ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่หมวยได้จากการทำธุรกิจนี้แล้วสิ่งหนึ่งที่ได้มากๆก็คือการที่เราต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้าแบบ 100% เพราะเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เราทำงานบนข้อมูลของลูกค้าจริงๆ มีการสื่อสารการตอบคำถามที่เป็นเรื่องของลูกค้า มันจะทำให้ลูกค้าค่ะ สามารถปรับใช้ในธุรกิจของเขาได้ และสุดท้ายหมวยมองว่าเมื่อเขาทำงานบนธุรกิจของเขา แล้วเขาเติบโต เขาจะสามารถช่วยเหลือทีมงานของเขา และต่อไปก็คือทีมงานของเขาอาจจะช่วยเหลือชุมชน ประเทศชาติและโลกนี้ได้ด้วยค่ะ ในส่วนของเป้าหมายของธุรกิจของหมวยอะค่ะถ้านับเป็นจำนวนของลูกค้าหมวยว่าตอนนี้หมวยมาถึงเป้าเพราะว่าตอนนี้หมวยมีลูกค้าอยู่ในมือประมาณ200รายสิ่งหนึ่งที่หมวยอยากจะวางเป็นเป้าหมายของหมวยต่อไปค่ะหมวยอยากสร้างองค์กรของหมวยให้ยั่งยืนวิธีการของหมวยก็คือหมวยสร้างทีมงานพนักงานของหมวยให้เป็นเหมือนหุ้นส่วนของบริษัทนะคะแล้วหมวยก็มองว่าวันนี้น้องๆไม่เพียงแค่เติบโตนะคะน้องๆยังสามารถใช้ประโยชน์และทักษะที่เขามีหมวยไม่ห่วงค่ะว่าน้องๆจะเก่งกว่าหมวยหมวยห่วงแค่ว่าวันนี้สิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากหมวยแล้วเขาไปใช้ได้จริงขนาดไหนฉะนั้นอันนี้หมวยมองว่าหมวยอยากให้ทีมงานของหมวยทุกคนเติบโตค่ะอันนี้คือเป้าหมายของหมวย ในส่วนของเรื่องของความสุขค่ะหมวยมีความรู้สึกว่าหมวยอะค่ะได้ทำอะไรตามที่ตัวเองปรารถนาตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างจะอิสระแล้วก็ทำอะไรที่ไม่กระทบกระเทือนคนอื่นแล้วทำให้คนรอบข้างมีความสุขด้วยค่ะเวลาใครเจอหมวยอะหมวยจะยิ้มให้เขาก่อนเสมอ หมวยคุยกับสามีเสมอว่าถ้าหมวยไม่ได้อยู่ใน BNI อะ หมวยก็คง นั่งอยู่หลังโต๊ะทำงาน แล้วหมวยก็คงไม่มีเพื่อนเยอะแยะ แล้วหมวยก็คงไม่ได้ไปเที่ยวไหนเพราะหมวยก็ไม่รู้จะไปกับใคร แต่เวลาทุกครั้งที่หมวยอยู่ใน BNI เวลาที่ไปเที่ยวอะค่ะ หมวยจะบอกสามีเสมอว่าพี่ น้องๆใน BNI ชวนไปเที่ยวนะไปเที่ยวด้วยกันคือหมวยมีความสุขกับการที่หมวยได้อยู่ใน BNI แล้วไปเที่ยวกับเพื่อนๆ หมวยมองถึงเรื่องของทีมค่ะเพราะหมวยได้เรียนรู้จาก BNI ค่ะว่าวันนี้หมวยไม่สามารถทำงานคนเดียวได้หมวยต้องสร้างทีมแล้วถ้าถามว่าวันนี้หมวยมองว่าความสำเร็จถ้าวัดเป็น 100% นะคะวันนี้หมวยส่งให้ BNI หมดเลยเพราะหมวยมองว่าหมวยต้องขอบคุณเพราะหมวยได้ใช้ระบบของ BNI ในการทำงานที่องค์กรของตัวเองที่บริษัทของตัวเองสร้างทีมได้แล้วก็ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับน้องๆได้ค่ะ สิ่งที่ท้าทายที่สุดนะคะในการสร้างธุรกิจก็คือเรื่องของการสร้างทีมค่ะหมวยมาอยู่ใน BNI ค่ะหมวยได้รับการ support เรื่องของระบบที่จะมาใช้ในองค์กรของตัวเองวันนี้หมวยบอกได้เลยค่ะมันไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ยากเพราะถ้ามีระบบก็สามารถเดินต่อได้อันนี้หมวยถือว่าเป็นเรื่องของความสำเร็จของการทำธุรกิจของตัวเองค่ะ ช่วยได้เยอะเลยค่ะอธิบายตัวง่ายๆเลยคือ chapter plan หมวยไปทำ year plan ที่ออฟฟิศแม้แต่บทสัมภาษณ์การรับสมาชิกหมวยก็ไป apply ใช้ในออฟฟิศของหมวยเองหรือเรื่องของการให้ KPI เรื่องของการออกหนังสือเตือนน้องๆในบางครั้งหรือแม้แต่การ recognition ในการที่เขาทำอะไรดีๆซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งที่หมวยได้เรียนรู้จาก BNI ทั้งหมดค่ะ เรื่องราวการทำธุรกิจของเพื่อนๆใน BNI ที่เป็นลูกค้าหรือไม่ได้เป็นลูกค้าของหมวยนะคะวันนี้เป็นบทเรียนบทหนึ่งในการทำงานและแม้แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะส่งต่อให้กับเพื่อนๆได้อันนี้หมวยมองว่าวันนี้หมวยมีเพื่อนที่อยู่ใน BNI ใน Energy เนี่ยก็เกือบ100ละซึ่งหมวยถือว่าเยี่ยมมากเพราะถ้าหมวยอยู่ข้างนอกค่ะหมวยคงไม่ได้มีเพื่อนเยอะขนาดนี้และเป็นเพื่อนทุกคนทุกคนเป็นเพื่อนสนิทหมวยหมดเลย ข้อแรกของหมวยที่หมวยคิดว่าสำคัญนะคะ วันนี้ค่ะ ถ้าเรามีพนักงานมีทีมงาน เราต้องดูแลแล้วก็ให้ความรู้แล้วก็ให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทของเรา เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรของเรา เขาไม่ใช่พนักงานค่ะ แต่เขาคือทีมงานที่จะร่วมก้าวไปด้วยกัน และข้อถัดไปที่หมวยได้มาจากการอยู่ใน BNI ก็คือวันนี้ค่ะ ก็คือ connection หรือลูกค้าที่หมวยได้ใน BNI ค่ะ ไม่ใช่ลูกค้าที่เป็นลูกค้า แต่เป็นลูกค้าที่เหมือน partner ที่มาจอยธุรกิจกันด้วย ขอบคุณตั้งแต่ตัวเองนะคะที่เลือกเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ แล้วก็เลือกที่จะสร้างทีม แล้วก็ขอบคุณทีมงานก็คือน้องๆที่ทำงานด้วยกัน ต้องขอบคุณเขามากเลยค่ะ เพราะเขาทำงานแบบที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลย เพราะจริงๆงานบัญชีใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนในการทำงาน และที่สำคัญค่ะ ก็คือขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ปิงนะคะ ที่นำ BNI เข้ามาในประเทศไทย ขอบคุณพี่ตุ้มค่ะ ขอบคุณพี่โสค่ะ แล้วก็ไม่ลืมนะคะที่จะขอบคุณโบ๊ทและคุณอนันต์ด้วยค่ะ ก็คือทั้งหมด และคนที่หมวยไม่ได้กล่าวชื่อทั้งหมดด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณสามี ขอบคุณลูกที่เข้าใจว่าวันนี้อาชีพของภรรยาและคุณแม่ เป็นอาชีพที่ไม่เคยได้เที่ยวด้วยกันช่วงปิดเทอมใหญ่เลย อันนี้ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณคุณเอก AA ที่ชวนหมวยเข้ามาใน BNI เมื่อ 10 ปีที่แล้ว